มันจ้ะ
อืม
อันนี้
เจ็บหม้องไหน
ทางย่างไป มันเจ็บตามเส้นเนาะ สิตามเส้นน่ะ ไปตามเส้นนี่ไปต่อไปต่อไปเจ็บ ตานั่นน่ะ
อ่ะ นั่งที่ไหน
อันนี้ล่ะ พอนั่นปั๊บ มาคิดเห็นมื้อน่ะ
เจ้
คิดว่า เอ๊ะ ยายเดือนเนี่ยตั๋วเฮาแล้ว <laughs> คิดในใจ
เหรอ
อันนี้ ผมเจ้าบ่ทันยาวนะ ว่าจะว่าจั่งซี้ อันนี้มันยาวหน่อย แต่ยังรำคาญว่าจั่งซี้ มันผมจะเป็นผู้ชายแล้วล่ะ ว่าจั่งซี้
อ๋อ เดี๋ยวจะ
จมอยู่น่ะ
เอามื้อใดดีเนาะ เดี๋ยวบ่นัดมื้อดีกว่า
ต้องถอดแมสออก
เนาะ
เอา
หนูบ่นัด หนูบ่นัดมื้อ เดี๋ยวหนูจะมาเยี่ยมไหม
แล้วแต่เจ้าเด้อ ฉันเนี่ยปล่อยจั่งซี้ละ
ได้
ปล่อยจนเจ้ามาละ
ได้ ได้ ได้
เจ้าบ่มาก็ตาม
ที่นี่หนูจะฝากให้ยายออกกำลังกายบริหารขาเด้อ
จ้ะ
เนี่ย เพราะว่าขาเขาจะได้มีกำลังเนี่ย
จ้ะ
ตรงเนี่ยมันจะได้แข็งแรงขึ้นเนี่ย เห็นป่ะ
นี่จะมันคือพอเนาะ
บ่คือหนู
ตัวตอน
นี่คือนี่
บีบนวดคุณยายหน่อย
แม่นยิ้มเนี่ยว่าคือ
ยกขาให้หนูเบิ่งดู
ยก
ขาดี
เก่ง หนึ่ง สองสามสี่
จับปล่อยถุง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เดี๋ยว
ให้เกร็งขาเอง ให้เกร็งขาเอง
ค่ะ เกร็งขาเอง
เออ เกร็งขา เกร็งขา เออ ปล่อย ลองปล่อยสิลูก หนึ่ง สอง ให้คุณยายยกเองนะ สาม สี่
โอ้ เนาะ
เออ เอาที่นี่จะยกเองนะ
ยังบ่ หนึ่ง ยกได้อยู่นะ สอง จ้ะ
ลองสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เก่งมาก อีกครั้งหนึ่ง
ยก ทางนี้
ค่อยๆ ปล่อยนะลูก
กับบ่ต้องยกเลย ฉันขึ้นเอง
เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ให้แบบนี้เด้อ ออกกำลังกายเนี่ย น่องตรงเนี่ยมันจะได้แข็งแรง
จ้า
แล้วเนี่ยจะได้ย่าง
เพราะว่า ได้ เฮ็ดสิดอก อีนางอยู่ อีนางอยู่ตอนเช้าเฮ็ด เฮ็ดแล้ว พอเฮ็ดแล้วฉันยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลง แล้วแต่ก็ ไอ้ มันก็พัก มันก็ปล่อยสัญญาณ มีไม้ถือไม้ค้ำไป ย่างๆ ไป ย่างจักห้ารอบเด้อ ซั่นละว่า